นี่นะคะทุกคนก็คือมันมีชื่อเราจริงๆด้วย โอ้ my god ทุกคนตอนนี้คือตื่นเต้นมาก โอ้ my god ฉันมือสั่นมาก รออยู่นานมากจริงอ่ะ คือเราจะต้องสัมประมาณบ่ายโมงห้าสิบเอ็ดใช่ไหมแต่ได้สัมประมาณบ่ายสองห้าหกนาทีนั่นแหละ ซึ่งใช้เวลาสัมภาษณ์แบบไวมาก แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะบอกคำถามได้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้เปิดเผยคำถามเนาะ คือแบบเราก็ตื่นเต้นอะตื่นเต้นแบบสุดๆเลย ก็ เข้าไปปุ๊บฉันก็ชิงแนะนำตัวไปก่อนเลย เออ ก็แนะนำตัวยาวๆกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะแบบ เออ ถามอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออ ไม่แนะนำตัวยาวมาก ก็คือโดนคำถามที่ได้เตรียมไปก็ตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือออกตามนั้นแหละ นี่นะคะ ประกาศผลแล้วทำไมทำไมทำไมมันอยู่ดูใกล้จังจะกดเข้าไปดูเลยนะคะทุกคนทำไมต้องพูดว่าอุ้ยมึงมันขึ้นมาหน้าแรกเพราะกูแบบใส่เป็นอันนี้มันอะ ประกาศรายชื่อ แจ้งผลการตัดสินรอบที่สองเดือนเมษา รายละเอียด จะแจ้งผ่านเมล โอเค มึงดูดูวิสี่ปริญญาโท ทุกคนชื่อเรานะคะ อยู่ลำดับที่สี่ครับเดชาชินเดชไก โอเคโอเค แป๊บนึง โอเคมันมีชื่อเราปริญญาโทได้สิบคนนะคะปริญญาเอกมีสามเขาเรียงตามลำดับเอกสารการสมัครนะคะทุกคนฉันตื่นเต้นฉันจะต้องไลน์บอกหลายๆคนมากเลยเนี่ย ปิดนะคะประกาศ บ่ายโมงเท่าไหร่เมื่อกี้ สี่สิบกว่าชุกไค ดูน้องฉันดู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  กรีดกรีดมาก คนขอตัวนะคะไปตอบและไปส่งไลน์หาหลายๆคนก่อนนะคะเย้ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับทุกคนที่อวยพรมาให้เรานะอ่ะทุกคนลืมปิดคลิปนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่อวยพรมากเลยนะคะว่าขอให้ติดก็ ไว้ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเรื่องอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะมีแผนว่าจะเขียนบล็อกเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่แน่ใจว่าถ้าอธิบายเป็นคลิปอะไรเงี้ยมันอาจจะยาวแล้วก็แบบหลายคนก็อาจจะแบบขี้เกียจดูด้วยอะไรหรือเปล่า <laughs> ก็ ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคือจะพยายามที่จะขยันทำคลิปให้นะคะเพราะว่าเอ่อช่วงที่ผ่านมาก็คือมีงานแปลเกาหลีเยอะมากเลยก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะคะก็ต้องขอโทษทุกคนในส่วนนี้ด้วยนะคะก็ โอเค ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลย <laughs> ก็ไว้เดี๋ยว ยังไงเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ